สวัสดีครับพบกับตั้ม HarleyPattaya อีกแล้วนะครับ วันนี้ตั้มพามาดู Lowrider ST รุ่นฮิตของ Harley ตอนนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรถของ โรเลนนะครับ เป็นฝรั่งอยู่ออสเตรเลีย แต่ว่าก็เตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบก็จะมีหลักๆก็เลยจะมี ชุดบนก่อนเลยครับ <laughs> Shield clock นะครับ ก็จะแตกต่างจากชิลเดิมคือตัวนี้เขาจะมีแบบเหมือนแบบรับลมขึ้นมาด้านข้างนะครับซีลองดูด้านข้าง เห็นแบบว่า มีลมช้อนขึ้นปุ๊บอารมณ์แบบว่าเวลาพออยู่บนรถปุ๊บ ลมนี่คือแบบ พ้นแน่นอนครับไม่มีต้านนะครับ แล้วก็ตกปกติมาตรฐานตัวนี้ก็คือจะใส่ ติดตั้งตัวลำโพง Rockford ตรงรุ่นนะครับแต่ตัวนี้เป็นของแต่งจะไม่ได้ติดตั้งมากับตัวรถเดิมมาตรฐาน ก็ให้อารมณ์แบบ มีเสียงแต่ตอนนี้คือต่อบลูทูธ ก็จะได้อารมณ์แบบฟังเพลงไปในตัวด้วยก็สำหรับรุ่นนี้ก็คือจะเหมาะกับ พี่ที่เขากำลังหา ตัว touring size ขนาดแบบกำลังดีนะครับ อยู่ในระหว่าง Softail กับ touring ขี่ง่ายอย่างตั้มเนี่ยสูง 179 ความรู้สึก feel ก็รู้สึกแบบ ขนาดไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนแบบ ดูเล็กเกินไปตั้มลองนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บ พออยู่ประมาณนี้ครับ179 179ก็คือ ขนาดก็น่าจะคุมง่ายครับ ตัวนี้แฮนด์เดิม นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ปึ๊บ ต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะมีกรองแต่ง Heavy Weather 117 อันนี้เป็น ดั้งเดิมโรงงานเลยครับ เป็นของแต่งมาตรฐานที่ติดมากับรุ่นนี้เลย ส่วนท่อลุงตัวนี้นะครับเป็นงานไทเทเนียม2 ออก 1ของRedthunder นะครับ นี้ทำเป็น Limited Edition เป็น Jesse James นะครับทำแค่ 50 ใบ อันนี้เป็น หนึ่งใน 50 ใบในโลกใบนี้เลยนะครับ โอ้โห ครับผมครับ ต่อไปก็เป็นเบาะ Saddlemen นะครับ ด้ายเหลืองมีตัวก้อนพิงหลังไว้ออกทริป นะครับ แล้วก็กระเป๋า touring ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบติดตั้งมาเลยนะครับ เป็นของมาตรฐานของรุ่นนี้เลย Low ST นะครับ แต่ลองฟังเสียงนะครับ2 ออก 1 โอเคครับ ไงฝากไว้ด้วยครับเผื่อถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจตอนนี้อาจจะจองรอนานนิดนึง ไงก็ฝากไว้ด้วยครับลองมาดูลองมาทดสอบแล้วก็ไงทักทายเข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ